โภชนาการคืออะไร อาหารประกอบไปด้วยสารอาหารหลัก 3 ประเภท ประกอบด้วย คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน นอกจากนี้ยังมีสารอาหารเล็กๆอื่นๆ เช่น วิตามินและแร่ธาตุ การรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมมีความสำคัญมาก คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานหลักสำหรับสมองและร่างกาย โปรตีนช่วยในการเติบโตและการซ่อมแซมเนื้อเยื่อร่างกาย ไขมันให้พลังงานสำหรับการเติบโตและการออกกำลังกาย วิตามินและแร่ธาตุช่วยในการควบคุมการทำงานของร่างกาย และส่งเสริมให้สุขภาพดี คาร์โบไฮเดรตหลังจากรับประทานอาหารเข้าไป คาร์โบไฮเดรตจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากลูโคสอย่างรวดเร็ว และจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดของคุณ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ดังนั้นคุณต้องใส่ใจชนิดและปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่คุณรับประทาน เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคุณให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม คาร์โบไฮเดรตที่ดี เช่น ผักใบเขียวจะมีน้ำตาลธรรมชาติ ซึ่งทำให้ระดับกลูโคสในเลือดสูงขึ้นอย่างช้าๆ คาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดี เช่น ขนมหวานหรือน้ำหวาน จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นเร็วเกินไป คาร์โบไฮเดรตมีอยู่ในอะไรบ้าง ธัญพืชและแป้ง เช่น ข้าว ก๋วยเตี๋ยว ขนมปัง มันฝรั่ง ข้าวโพด เผือก ฟักทอง ผักที่ไม่มีแป้ง เช่น มะเขือ มะเขือเทศ แตงกวา ดอกกะหล่ำ หรือเห็ด ผลไม้ เช่น มะละกอ มะม่วง สับปะรด แตงโม ส้ม นมและผลิตภัณฑ์จากนม เช่น นมวัว นมถั่วเหลือง อาหารที่มีน้ำตาลสูง และน้ำหวาน เช่น น้ำอัดลม น้ำผลไม้ นมรสหวาน ลูกอม เค้ก เราจะวางแผนมื้ออาหารที่ดีได้อย่างไร วิธีการแบ่งจาน ผักครึ่งหนึ่งของจาน ผักใบเขียว และผักที่ไม่มีแป้ง เช่น กะหล่ำปลี บรอกโคลี แครอท แตงกวา หรือผักบุ้ง ธัญพืชและแป้ง 1:4 ของจาน คาร์โบไฮเดรต ธัญพืชและผักที่มีแป้ง เช่น ข้าวกล้อง ขนมปังธัญพืช ข้าวโพด มันฝรั่ง หรือเผือก โปรตีน 1/4 ของจาน เนื้อไม่ติดมัน เนื้อไก่ เนื้อปลา หรือไข่ อื่นๆ นมไขมันต่ำ 1 แก้ว หรือผลไม้สด คำแนะนำ ควรดื่มน้ำเปล่า และหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำหวาน เช่น น้ำอัดลม หรือน้ำผลไม้ ยกเว้นเพื่อการรักษาระดับกลูโคสให้อยู่ในภาวะที่สมดุล หลีกเลี่ยงของหวานหรือขนมหวานที่มีน้ำตาลสูง ห้ามอดอาหาร และควรรับประทานคาร์โบไฮเดรตในสัดส่วนที่สม่ำเสมอทุกวัน และพยายามรับประทานอาหารเวลาเดียวกันทุกวัน